จัดสรรคลื่นความถี่ด้วยองค์กรในอดีตนะฮะซึ่งก็มีหลายหลายอันด้วยกันผมขอละไว้ก็แล้วกันเพราะไม่งั้นจะ
ครับ
มีชื่อเยอะเกินไป ก็มีการจัดสรรส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่กับอสมทอสมทก็มีอำนาจในการที่จะ จัดสรรผู้รับสัมปทานพูดง่ายๆนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งก็ได้แก่บริษัทซึ่งมารัน ช่อง 3คล้ายๆกันกับช่อง7นะช่อง 7นั้นไปรับจากทาง
ครับ อืม
กองทัพ
กองทัพบก
บกนะฮะ
ครับ
ในกรณีอย่างนี้ก็ทำถูกต้องตามกฎหมายไทยทุกประการนะฮะเพียงแต่ว่าสัมปทานพวกนี้มันก็มีอายุมาถึงเวลามันก็จะต้องมีการคืนแต่ตอนนี้นะฮะ
ครับ อืม
เราจะพบว่า มันจะคล้ายๆกับเรื่องโทรศัพท์ก็คือว่าไอ้สัมปทานที่ยังไม่หมดอายุเนี่ยแต่พอมันมีของใหม่ขึ้นมาได้แก่ดิจิทัลทีวีในกรณีของ broadcasting แล้วก็ในกรณีของ 3G ในของมือถือเนี่ย
ครับ
สัมปทานที่ยังเหลืออยู่เนี่ยคนที่ถือครองสัมปทานอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ละ
อืมจะไปสนใจเรื่องใหม่แล้ว
เพราะว่า ใช่เพราะสำหรับมือถือเองเนี่ย 3G เองก็จะก่อประโยชน์มหาศาลในเชิงรายได้เพราะว่าประการที่1ก็คือว่าโดยนอกเหนือจากการลงทุนที่ต้องทำเพิ่มไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างนี้ทั่วโลกคือ รายได้ต่อหัวที่เกิดจากการใช้ 3G เนี่ยมันสูงขึ้น
อืม
เพราะว่าในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็คล้ายๆกับมันประหยัดลงสำหรับผู้ประกอบการขณะเดียวกันเขาก็มีบริการเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เขาเก็บตังค์พวกเราได้เพิ่มขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นทุกประเทศ
คือเขาขยายส่วนบริการนิดเดียวแต่เขาสามารถที่จะขยายวงเงินของเขาได้เพิ่มขึ้นอืม
ธุรกิจเขาได้ใช่ แน่นอนแน่นอนแน่นอนฮะ ซึ่งตรงนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่ทุกที่เนี่ยไปดูแล้วไม่เคยมีการเก็บค่าใช้โทรศัพท์พูด
ครับ ครับ
ในระบบ 3G ที่สูงขึ้นกว่าเดิมเพราะจริงๆมันต้องถูกลง
อืม
มันเกิดขึ้นอย่างนั้น คล้ายๆกันเดี๋ยว กรณีของ broadcasting อาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่าเรายังนึกภาพไม่ค่อยออกแต่พอมันมีหลายๆช่องเนี่ยคู่แข่งมันเยอะมันไม่ใช่แค่3 5 7 9 11อีกต่อไปมันจะกลายเป็นมีช่องที่วันนี้อาจจะเป็นหนังสือพิมพ์ซึ่งเขาประกาศตัวแล้วไทยรัฐก็จะเข้ามามติชนเข้ามาเนชั่นเข้ามา
อืม อย่างไทยรัฐ มติชนเดลินิวส์เนชั่นอะไรต่างๆเข้ามาแข่งกับ
แล้วก็
สี่ห้าช่องนี้
ถูกต้องฮะ
ครับ
กรณีพวกนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราอาจจะยังนึกภาพไม่ค่อยออก
อืม
แต่ อิทธิพลของผู้ที่จะเข้ามาแล้วก็การที่จะจัดให้เกิดความเป็นธรรมความยุติธรรมเนี่ย เป็นประเด็นที่สำคัญมากนี่ในหลายๆประเทศเนี่ยผมขออนุญาตย้อนนิดนึงว่า
ครับ
ไอ้สิ่งที่จะทำให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการสื่อสารโทรคมนาคมและการบรอดคาสต์นะฮะคือทั้ง
ครับ
แพร่ภาพกระจายเสียงเนี่ยเขาทำโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า บรอดแบนด์ทั่วประเทศ
อืม
บรอดแบนด์นี่ก็คือว่าเป็นการสื่อสารช่วง <coughs> การใช้คลื่นความถี่กว้างนะฮะเพื่อจะทำให้ขนส่งไปได้ทีละเยอะๆแบบที่เป็นเหมือนตะข่ายคลุมทั้งประเทศเลยนะ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้เขาต้องทำโดยใช้ทั้ง landline นะฮะคือต่อสายจริงๆถึงกัน
ครับ
ในระบบดิจิทัลพูดง่ายเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงคลุมทั้งประเทศแล้วก็เสริมด้วยดาวเทียมในส่วนที่มันอยู่หลังเขาตรงไหนเข้าไม่ได้
ครับ อืมอืมอืม
เราใช้กับทั้งโทรคมแล้วก็ broadcasting
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยบังเอิญ
คือลักษณะเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังจะบูมกันคือซื้อทีวีเครื่องหนึ่ง เล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้จะดูทีวีก็ได้นี่คือลักษณะดิจิตอล
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นถูกต้องครับ
ครับ
อันนี้พอมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันควรจะเกิดก่อน หรืออย่างน้อยมีการดำเนินการ ซึ่งในรัฐบาลปัจจุบันนี้เขาใช้ คำว่า smart network
ครับ
กับไอ้สิ่งที่เป็น nationwide broadband ทั่วประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะใช้คำว่าอะไรก็ได้ รัฐบาลอื่นๆ ก่อนหน้านี้ก็พูดกันเรื่องนี้มา
ครับ
อย่างน้อยก็10 15 ปีแล้ว แต่ว่ามันไม่เกิดสักทีประเด็นของผมในส่วนนี้ก็คือว่าถ้าสิ่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานไม่เกิดเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆที่ตามมาเนี่ย
อือฮึ ครับ
มันจะยังทำให้เป็นธรรมไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่ามันจะมีคนซึ่งถือครองบางอย่างไว้มากกว่าคนอื่น
อืม
ไอ้การทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมเนี่ยแปลว่าอาจจะต้องมีการลงทุนอีกเป็นหลายหมื่นล้านบาทนะฮะอย่างในมาเลเซียข้างเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาเดินเรื่องนี้มาก่อนหน้าเราประมาณ
ครับ
7 ปีเขาลงทุนไปเป็นแสนล้านบาทแล้ว
ครับ
แต่มันมารองรับทั้งส่วนที่เป็นเรื่องโทรคมความเร็วสูง เรื่องของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ใช้กับโรงเรียนโรงพยาบาลต่างๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ broadcasting ด้วย
อืมอืม
อันนี้แปลว่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยมันจะทำให้ไอ้สิ่งที่เหมือนกับพวกเราหลายคนในที่นี้เราฟังวิทยุผ่านอินเทอร์เน็ตดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นไอ้การภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ ครับ
convergence ของโทรคมและ media ที่เกิดเนี่ยมันเกิดแล้วมันเพียงแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยมันจะต้องมีคนที่ มีตังค์หน่อยถึงจะสามารถที่จะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปถึงบ้าน
สามารถที่ จะทำได้อืม
สิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่นี่ก็คือว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันควรจะคล้ายๆ กับเป็นสาธารณูปโภคมันเหมือนกับไฟฟ้าประปาไม่ว่าอยู่ระดับไหนของสังคมเนี่ยก็ควรจะใช้ได้นะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิด เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไปมุ่งเน้นปลายทางมากกว่าต้นทางแปลว่าไอ้สิ่งที่ควรจะทำก่อนยังช้าอยู่ แล้วก็ไปอาจจะไปลงทุนในลักษณะที่ ไม่ก่อประโยชน์เต็มที่แต่พอจะทำเรื่องพวกนี้นะฮะมันแปลว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะต้องพูดถึงทั้งวิทยุชุมชนและโทรทัศน์ชุมชนด้วย
ครับ
นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าอาจจะต้องเบรกกันก่อน
ไม่เป็นไรฮะคุณเชิญครับ
แต่ว่าถ้า ในส่วนของพรบกสทชเนี่ยเขาจะเขียนไว้ ระบุไว้ชัดเจนว่าคลื่นความถี่ที่มีอยู่เนี่ยจะต้องจัดสรรให้ชุมชน
ครับ
20%
ครับ
อย่างน้อยนะฮะไม่ต่ำกว่า 20%ซึ่งแปลว่า <coughs> วิทยุชุมชนเนี่ยก็จะต้องในบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยนะฮะ ไอ้คลื่นความถี่ที่ใช้ได้ในอากาศเนี่ยก็จะต้องกันไว้ให้เขา 20%
อืมต้องให้เขามีวิทยุชุมชน
ต้องให้เขามี ซึ่งตรงนี้มันจะยากนิดหนึ่งพอเป็นดิจิทัลแล้วมันไม่ได้ work อย่างนั้น
ครับ
ไอ้ตอนที่เป็นอนาล็อกนะง่ายสมมติว่ามีแค่นี้เราก็แบ่งไป 20% คุณเอาไป
อืมแบ่งได้
นะแต่ตอนที่เป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยมันจะแค่
อ๋อดิจิตอลมันก็จะไปได้ทั่วประเทศเลย
มันคือ
<laughs> มันจะไม่ชุมชนแล้ว
ความเป็นชุมชนกับความเป็นทั่วประเทศเนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างกันแล้วเพราะมันมุดเข้าบรอดแบนด์แล้วก็ไปโผล่ที่ไหนก็ได้
อืม ครับ
ประการที่ 1 ประการที่ 2 ก็คือว่าจำนวนไอ้สถานีสมมติแต่ก่อนบอกว่ามีได้100สถานีชุมชนได้ไป 20 สถานีมันก็แฟร์
ครับ
ตามกฎหมาย
ครับ
แต่พอเป็นดิจิทัลปั๊บมันจะแค่ให้อินเทอร์เน็ต จะเห็นว่าจำนวนในเว็บไซต์เนี่ยมันนับไม่ถ้วนเลย เพราะมันไม่จำกัดนะมันแชร์สายเดียวกันไปได้เรื่อยๆ
<laughs> มันเยอะมากครับ ครับ
ตรงอีกหน่อยก็จะมีโทรทัศน์ชุมชน ซึ่งตอนวันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะฮะแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยแปลว่าบทบาทของชุมชนในการที่กำหนด
อืมอืม
ทิศทาง ซึ่งรวมถึง การเมืองที่จะเข้ามามีบทบาทในระดับเหล่านี้ด้วยเนี่ยแต่ว่าเราละเลยไม่ได้เลยสิ่งที่เรามาคุยในขณะนี้เนี่ย
ครับ
เราจะฟังดูเหมือนกับเป็นเรื่องโทรศัพท์เรื่องคนมีตังค์ใช้นู่นใช้นี่อะไรกันแต่จริงๆแล้วนี่ก็คือว่าการที่ จะเกิดความเป็นไปได้ของการครองสิทธิ์ข้ามสื่อหนังสือพิมพ์เข้ามาทำวิทยุด้วยทำโทรทัศน์ด้วยแล้วลงในทุกระดับ
อืม
มือถือของเรามี message เข้ามา
ครับ
เตือนเรื่องโน้นเรื่องนี้ข่าวการสื่อสารทั้งหมดครอบคลุม โดยกลุ่มเดียว สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่ระวังให้ดีนะครับ
ครับ
มันจะเป็นการช่วงชิงประชาชนอีกแบบหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เราเนี่ยเรานึกว่าเรารับรู้ทุกอย่างอย่างเสรีแต่ว่ามันมาจากกลุ่มเดียว
มาจากกลุ่มเดียวที่เขาครอบเราอยู่
ทิศทางต่างๆที่เราเห็นมันจะกลายเป็นกบในกะลาจริงๆแล้วค่ะนี่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
ครับ ครับ
อือฮึ
น่าสนใจนะฮะ ถามอาจารย์วุฒิพงศ์ว่า จริงๆแล้วคลื่นความถี่มันเป็นของ ส่วนรวมเป็นของสาธารณะ แต่ฟังทางอาจารย์รองพูดไปแล้วเหมือนกับคล้ายว่า
อืม
วันนี้นี่จริงๆมันก็สาธารณะแต่ชื่อ
ใช่
ความเป็นจริงคือเอกชนเอาไปเกือบหมดแล้ว
ครับ อันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไร สักอย่างที่ผมว่ามันน่ากังวลมาก เพราะว่าคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ก็มีไม่มาก
ครับ
แล้ว
ถามคนเลี้ยงควายนี่ไม่รู้หรอกคลื่นความถี่นี่ไม่รู้
คนที่ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าท้ายสุดแล้วเนี่ยไอ้การที่จะไปมุบมิบแล้วก็เก็บมาเป็นสมบัติส่วนตัวเนี่ย
ครับ
มันทำได้ง่าย
อืม
ประเด็นของผมก็คือว่าไอ้เรื่องคลื่นความถี่นะครับเรื่องไอ้โครงข่ายโทรคมนาคมและอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันควรจะเป็นสมบัติของสาธารณะเหมือนกับถนนหลวงนะครับแล้วก็ให้คนต่างๆได้มาใช้กัน
ครับ อืมอืม ครับ
มันมีเหตุผลหลายๆอย่างแต่วันนี้เนี่ย ไอ้ที่เราตั้งใจไว้ว่ามันเป็นของหลวงมันเป็นของสาธารณะ มันควรจะเป็นที่สำหรับให้บริการสาธารณะ
ครับ
แต่วันนี้ไอ้ด้วยความที่มัน บทบาทของนายทุนและการเมืองที่เราเคยคุยกันหลายครั้งว่ามันเป็นธุรกิจการเมืองเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้อันนี้บิดเบี้ยวแทนที่จะเพื่อจะใช้ไปเพื่อให้บริการสาธารณะ
ครับ
มันก็กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความร่ำรวยให้กับอภิมหาเศรษฐีโทรคมนาคมไม่กี่คนไม่กี่ตระกูล
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ถนนหลวงแทนที่จะเป็นของกรมทางหลวงเป็นของประชาชนมันก็กลายมาเป็นของ
อืม
AIS หรือว่าวันนี้บริษัทแม่คือชื่อ InTouch ใช่ไหมครับแล้ว
ครับ In touch
หรือว่าเป็นของ DTAC นะครับหรือว่าเป็นของ
อืม
True
อืม
นะครับ แล้วก็แน่นอนครับถ้าอาจารย์จะเอารถไปวิ่ง บนไอ้ทางอันนี้เนี่ยซึ่งแท้จริงควรจะเป็นของประชาชนเนี่ยจะต้องไปวิ่งเขาก็สามารถที่จะ
ครับ
หาประโยชน์จากไอ้ความเป็นเจ้าของสัมปทาน ไอ้วันนี้เนี่ยไอ้ธุรกิจอันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่ามันถึงเวลาที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้าง
ครับ
ก็คือว่า ใครจะเข้ามาสู่ธุรกิจโทรคมนาคมก็ทำได้
อืม
แต่ไอ้โครงสร้างพื้นฐานที่อาจารย์รอมได้พูดถึงเนี่ยมันมีความสำคัญเกินกว่าที่จะเป็นเครื่องมือทางธุรกิจ
ครับ
นะฮะมันเป็นเครื่องมือที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้
อืม
มันเป็นบริการสาธารณะที่จะให้คนเขาเข้าถึงข้อมูลได้
อือฮึ
นะครับ มันสามารถที่จะลด ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในสังคมได้มันสามารถที่จะเอาความรู้และสร้างวุฒิภาวะทางการเมืองให้กับประชาชนคนไทยได้
ครับ
มันสามารถที่จะเอาไอ้เรื่องศีลธรรมจริยธรรมใส่เข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมหรือว่าขับเคลื่อนแล้วก็ชี้นำสังคมได้
อืม ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือนโยบายสาธารณะแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าทาง เสี่ยธนินท์เจรวนนท์หรือว่าเสี่ยทักษิณชินวัตรหรือว่าเสี่ยอะไรต่อมีอะไรเขาคงจะดูแลไอ้กระเป๋าสตางค์ของเขามากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถึงว่าเราอาจจะต้องถอยกลับมาแล้วก็บอกว่าไอ้โครงข่ายเหล่านี้ไอ้ความถี่อันนี้เนี่ยซึ่งอาจารย์รอมได้พูดถึงอะไรนะฮะ
ครับ อืม
บรอดแบนด์ของแห่งชาติอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์รอมได้เป็นหัวหอกในการขับเคลื่อนเนี่ย
บรอดแบนด์ ครับ
บางทีถึงเวลาที่จะต้องกลับมาเป็นของประชาชนนะครับแล้วก็ให้AIS
อืม
ให้ True Move ให้ DTAC ให้ใครต่อใครเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการบนนั้นได้
ครับ
รวมทั้งหลายๆรายรายเล็กรายน้อยซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถเข้ามาบริการใช้บริการได้ไม่ใช่แค่เอา 3G 4G แล้วก็ยกให้ True Move 1 ช่อง
ครับ
1 band ใช่ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวไปให้AIS
อืม
1 band แล้วก็ไปแจกกันคนละ
ครับ
band ก็กลายเป็นว่าไอ้ของที่ควรจะเป็นของประชาชน 65 ล้านคนก็ไปอยู่ในมือของ เจ้าสัวอภิมหาเศรษฐี 3 ตระกูล
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นอะไรสักอย่างที่ผมว่าต้องแก้ไขแล้วมันเป็นปัญหาทางพื้นฐาน สรุปง่ายๆก็คือไอ้ที่ดูเหมือนกับเป็นปัญหาทางโทรคมนาคมหรือว่า broadcasting ไอ้การกระจายเสียงก็แล้วแต่
ครับ
ก็มันก็เหมือนกับอีกหลายๆปัญหาที่เราเห็นว่ามันเป็นปัญหาทางเทคนิคเป็นปัญหาทางโทรคมนาคมเป็นปัญหาทางพลังงานแท้จริง
อืม
ถ้าถอยหลังไป 2-3 ก้าวมันก็กลับมาเป็นปัญหาการเมือง
ครับ ปัญหาการเมือง
แล้วถ้าจะแก้นี้ได้จะยึดคืนไอ้สมบัติอันนี้ให้กลับคืนมาเป็นของประชาชนจะทวงสมบัติของประชาชนคืนให้กับประชาชนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและนี่แหละครับคือที่สาเหตุที่เราบอกว่า
อืม
มันไม่มีทางที่จะแก้ไขไอ้โครงสร้างอันนี้ได้หรอกเพราะเขายึดไว้หมดแล้ว
ตราบใดที่ ตราบใดที่ถ้าเปลี่ยนไปเป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นไทยรักไทยหรือมาเป็นเพื่อไทยพลังประชาชนประชาธิปัตย์ชาติไทยก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละ
ก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงวันนี้ผมใครจะว่า
อืม
ยืนกระต่ายขาเดียวอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมคิดว่าต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
อืม
ต้องตั้งรัฐบาลประชาชนไอ้การที่จะยึดของพวกนี้คืน ทวงคืนไม่โทษทีใช้คำว่ายึดอาจจะผิด
ครับ ครับ
ใช้คำว่าทวงคืน
อืม
ถ้ายึดเนี่ยแปลว่าเป็นของคนอื่นแล้วไปเอาเข้ามาแต่ทวงคืนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสมบัติของประชาชนอยู่แล้ว เราทวงคืนให้กับประชาชนจะทำได้เนี่ยไปหวังพึ่งรัฐบาลของนักการเมืองไม่มีทาง
ครับ
จะต้องเป็นรัฐบาลประชาชนและนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเราต้องออกมาต่อสู้
อืม
แล้วก็สร้างรัฐบาลประชาชนให้เป็นจริงเป็นจังแล้วก็ได้ดูแล บริหารบ้านเมือง ที่เราปักหมุดไว้ประมาณ 1,000 วันใน 1,000 วันเนี่ยหน้าที่อันหนึ่งก็คือเนี่ยครับทวงคืนสมบัติไอ้ที่เราจะอาจจะต้องทวงคืนน้ำมันดิบใช่ไหมทวงคืนก๊าซธรรมชาติ
ครับ ครับ
ทวงคืนโปแตชทวงคืนทองคำทองแดงอาจจะต้องทวงคืนบรอดแบนด์ต้องทวงคืนไอ้โครงข่ายโทรคมนาคมแล้วก็การสื่อสารแล้วก็
อ่า
การกระจายเสียงผมว่าพวกนี้ครับอันนี้ก็คืออีกเคสหนึ่งของสมบัติชาติสมบัติของประชาชนซึ่งจะต้องทวงคืนและจะทำได้ ก็ต้องทำโดยตั้งรัฐบาลประชาชนไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการไปล้มรัฐบาลเพื่อไทยยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วก็เอาประชาธิปัตย์ขึ้นมาหรือเอาคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภหรือเอาคุณบรรหารศิลปอาชาไม่มีทาง
ครับ
อันนี้ครับที่เนี่ยเป็นประเด็นที่ผมอยากจะเสริม ทางด้านอาจารย์รอม
อืม
ว่าเพื่อบอกว่า ถ้าเราตัดไอ้ประเด็นทางเทคนิคออกเนี่ย
ครับ
หลักๆทางการเมืองมันก็คืออันนี้แหละครับ
อืม
ครับ
ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าพอฟังอาจารย์รองพูดแล้ว ก็อยากจะถาม ต่อว่า เอ๊ะทำไม คนที่จะดูรายการในช่วงของสถาบันสหสวรรษทำไมต้องดูได้ทางช่อง 13 ช่องเดียว หรือต้องมีคนไปทำซีดีบริจาคกันมาไปทำแล้วก็ไปแจกไปเปิดที่บ้านดูถึงจะรู้
ใช่
ทำไมจะต้องเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปที่ www.13siamthai.com แล้วถึงจะรู้ทำไมไม่กดชึ่งแล้วดูได้ทั้งประเทศหรือดูได้หมดอย่างที่บอกว่าบรอดแบนด์เนี่ยอาจารย์
ใช่ครับ
ตรงนี้คงเป็นประเด็นเรื่องของ การจัดการนะครับคือจริงๆในส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นส่วนที่เปิดสำหรับทุก
ครับ